ออกสัก skin หนึ่งก็โอเคแล้วนะ ไม่ได้อยากได้ทั้งสองอันว่ะมันจะมาขายอะไร skin คล้ายๆกัน ขอให้มี skin มารีวิวให้น้องๆดูสักอันก็พอละ ไปครับ วันนี้จะมีดวงหรือเปล่าครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ ขออนุญาตหลับตาฟังเสียงครับ โอ้โหมาแล้ว เออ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 ตึงตึงตึงจ้าตื้อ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  แสบขอเต้นด้วยนะพ่อนะพ่อตึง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 โยได้แล้วเว้ย
ตีกันนะลูก ตีกันนะลูก อุ๊ยอ้อย
เฮ้ย เอ้ย Lorion เขาเป็นคนชอบเล่นหมากรุก มันเป็น skin ที่เกี่ยวกับหมากรุกอะน้องๆ เฮ้ยอย่างเท่อะน้องๆ เอาโหยมาอีก skin หนึ่งแล้ว Lord Ebony โอ้โห Ebony อันนี้ด้านมืดด้านมืด โอเคครับน้องๆมาอยู่กับ skin ใหม่ของ Lorion นะฮะ อันนี้ นี่นี่นี่อ่าอ่าดูสี สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายสบายสไตล์เรา channel ครับผม นึกถึงกิจกรรมใหม่ rov ให้นึกถึงช่องพี่ต่อด้วยนะครับ นึกถึงสิมันนึกถึงอะไรวะ เออ เมื่อคืนไม่ได้ทำคลิปนะ ต้องบอกว่าต้องรีบพักผ่อนเพราะว่าพี่ไปเจอหมูกระทะ อาหารเป็นพิษว่ะ เมื่อวานแบบหมดเรี่ยวหมดแรงเลยอะแล้วก็แบบ ขอนอนเร็วหน่อยก็ทำคลิปช้าบ้างเร็วบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม ใครที่อยากจะเสพกิจกรรมใหม่เนาะหรือว่าแบบอยากจะรู้ว่ากิจกรรมใหม่วันนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมากดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ สบายสบายสไตล์เรา channel นี่แหละ กดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะ ขอบคุณมากครับไปเดี๋ยวพี่รีวิวกิจกรรมให้ไปเร็วๆหน่อยวันนี้ skin Lorion จอมขมังเวทเออ มันมาเป็นแพ็คคู่อ่ะ คือมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะสว่างกับมืด เออ ชื่อ skin ว่า Ebony กับ Ivory ประมาณนั้นถ้าพี่อ่านผิดก็ขออภัยนะ มาคอมเมนต์ได้ถ้าอ่านผิด พยายามดูละ พบกับจอมเวทที่มีมืดและสว่าง เพียง สี่ร้อยสี่สิบแปด คูปองเท่านั้น คือถ้าซื้อเลยก็จบเลยอ่ะน้อง เพราะว่าราคาไอ้ skin สอง skin เนี้ยมันเป็น skin ระดับ legend ไง ราคาเต็มอยู่ ห้าร้อยสิบ สอง skin ก็จะอยู่ประมาณ อืม หนึ่งพัน หนึ่งพันยี่สิบ คูปองไง มันลดลงมาเหลือ สี่ร้อยสี่สิบแปด เนาะ แล้วก็มาพร้อมกล่องสุ่ม skin Lorion จอมขมังเวท เก้า คูปอง เริ่มต้นวันนี้ฮะ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกห้า ถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ก็ประมาณ สิบสาม วันเนาะ ป่ะเดี๋ยวพี่กดเข้าไปดูหน่อย เราต้องมีตัวตัว Lorion ก่อนนะ ถึงจะซื้อ skin ได้นะ บางคนพี่ฮะทำไมผมกดแล้วมันซื้อไม่ได้ มันก็ต้องซื้อซื้อฮีโร่ก่อนเนาะ อ่ะเนี่ยพี่มีแล้ว เนี่ยราคาเต็ม หนึ่งพันยี่สิบ เหลือ สี่ร้อยสี่สิบแปด คูปอง ถ้าเราซื้อก็คือจบเลยนะ ได้สอง skin นะ ไม่ต้องงงนะ คือสอง skin นะ ไม่ใช่ชิ้นส่วนสีนะ ตอนแรกพี่เข้ามาดู เฮ้ย มันคือชิ้นส่วนสีหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะ มันคือสอง skin เดี๋ยวพี่พาไปดู มีกล่องสุ่มด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่ตัว skin มันเนาะ ไป นี่แหละ skin Lord Ebony นะ อ่านผิดก็ขออภัย มันเป็น skin ระดับ legend นะน้องๆ อ่า อันนี้คือด้านมืดของเขา เรามาดูด้านสว่างบ้าง อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ นี่ Lord ivory เป็นสีขาวๆเห็นไหม มีสีขาวก็สีดำ เป็น skin ระดับ legend เหมือนกันนะครับ ถ้าเราซื้อตรงนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเนาะ ถ้าเราไปซื้อรถก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย เท่าไหร่ สี่สิบเก้า คูปองบ้างเมื่อกี้นี้ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูก่อน มันมีกล่องสุ่มด้วย อ่ะ ไปดูหน่อย โอเค เรามาดูตรงไอเทมเหมือนเดิมนี่ ถ้าเราซื้อแล้วอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวมันค้าง กดซื้อคือจบเลย สี่ร้อยสี่สิบแปด เนาะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาลุ้นกล่องให้ดูหน่อยนะ มีมาพร้อมกล่องสุ่มด้วย กล่องละเก้าคูปองเนาะ มีโอกาสลุ้นรับ skin ทั้งสองระดับ สอง skin นี้ ด้านขาวกับด้านมืดเนาะ แล้วมีโอกาสได้เพชรแล้วก็ชิ้นส่วน skin skin ถาวรมีโอกาสออกถึง หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ค่อนข้างจะจะดีนะ แต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ มาลุ้นให้ดู skin แล้วก็เพชร ห้าสิบแปด เห็นไหมชิ้นส่วน skin ชิ้นส่วนฮีโร่ สี่สิบ ซื้อได้สูงสุด เก้าร้อย แต่เราจะซื้อสูงสุดไปทำไมในเมื่อเขาขายในราคา สี่ร้อยสี่สิบแปด คูปองเนาะ <laughs> ซื้อนี่มัน เก้าร้อย แพงกว่าครึ่งๆเลยอะ่ะ เออ แต่พี่จะลุ้นให้ดูแล้วกัน สัก สักสิบกล่องไหม อ่ะ สิบหรือสิบสองนี่ ชีวิตอยากมีหวังสักสิบสองแล้วกัน โอเค ก่อนที่จะพี่จะซื้อเล่นกิจกรรมต้องบอกน้องๆว่าไม่มีคนสนับสนุนไม่มีคนเป็นสปอนเซอร์ให้พี่นะครับ ที่พี่ทำคลิปไปทุกวันนี้ก็ด้วยใจล้วนๆ น้องๆก็ต้องมีใจให้พี่มากนะฮะ ด้วยการสนับสนุนพี่ได้ด้วยการดูคลิปนี้แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะครับผม donate ได้แต่เวลาพี่ stream ผ่านทาง Facebook สบายๆสไตล์เราใครยังไม่กดติดตามเพจพี่ก็ไปกดติดตามด้วยนะครับ จะได้มาดูพี่ stream หรือว่าเราจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันได้นะ โอเค บอกแค่นี้แหละ แค่น้องๆดูคลิปแล้วไม่ข้ามโฆษณาก็โอเคแล้วอ่ะซื้อไปครับผม ชีวิตคนเรามันต้องมีหวังเว้ยสักสิบสองกล่อง ฟึบโอเค ได้มาไหมเหมือนเป็นคอนเทนต์นะ ซื้อหรือสุ่มคุ้มกว่ากันเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่คลังพี่ดีกว่า พี่ไม่ชอบเปิดตรงนี้เลยเนาะไปเปิดกัน โอเคครับ ตอนนี้มาอยู่ที่คลังพี่ละ ซื้อหรือสุ่มคุ้มกว่ากันเดี๋ยวเรามาดูเฮ้ยพี่มีตาเชิญเฮเลอีกสองอันเลยวะโอ้ไม่เกี่ยวกัน <laughs> โอเคอ่ะกล่องอยู่นี่นะ เดี๋ยวเราจะเปิดนะน้องๆสองกล่องแรกครับผมสองกลุ่งแรก ออกสัก skin หนึ่งก็โอเคแล้วนะไม่ได้อยากได้ทั้งสองอันว่ะมันจะมาขายอะไร skin คล้ายๆกัน ขอให้มี skin มารีวิวให้น้องๆดูสักอันก็พอละไปครับ วันนี้จะมีดวงหรือเปล่าครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ ขออนุญาตหลับตาฟังเสียงครับ วันนี้มีดวงไหมครับครูบาอาจารย์ช่วยเหลือลูกไหม โอ้ยเอาฮะอันแรกไม่ได้นะ ได้เพชรกับชิ้นส่วน skin ชิ้นส่วนฮีโร่นะ โอเคครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อ่ะ มันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วป่ะ อ๋อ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 เปิดอะไรล่อมันหน่อยไหมเปิดกล่องล่อหน่อยไหม อ๋อไปไหนแล้วล่ะ กล่องล่อกล่องล่ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่เปิดกล่องล่อหน่อยเอา กล่องสุ่มรางวัลอ่าล่อล่อล่อไปหนึ่งกล่อง อ่ะโอเคครับไปอีกสองกล่อง โอ้โห มีดวงหรือเปล่าครับน้องๆครับฟังเสียงหลับตา อือหือ เสียงหวานๆแบบนี้ไม่มีฮะอ่ะไปกันต่อครับผม กล่องล่อไม่ได้มีส่วนลุ้นนั่นเลยอ่ะ ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต ได้เพชรอีกแล้วชิ้นส่วนฮีโร่สงสัยไม่มีดวงแล้วนะเหมือนที่น้องๆบอกว่าดวงพี่ต่อหมดไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรมาเปิดให้ดูเฉยๆว่าซื้อหรือสุ่มมันคุ้มกว่ากันนะครับผมก็บางทีก็อยากได้ยินแค่เสียงหวานๆออกมาสักหน่อยนึงเนาะแบบโอ้ไม่ใช่อะไรเงี้ยโอ้ไม่ออก อ่าได้ชิ้นส่วนฮีโร่มาสองชิ้น โอเคครับไปสุ่มกันต่อ เหลืออีกสี่กล่องนะ อ่ะไปสองกล่อง ขออนุญาตหลับตาฟังเสียงเหมือนเดิมหนึ่งสอง อือหือ ไม่มีดวงแล้วมั้งวันนี้ดวงพี่หมดแล้วว่ะ ชิ้นส่วนฮีโร่กับเพชรเหมือนเดิมไปกันต่อ สองกล่องสุดท้ายแล้วว่ะน้องๆ หนึ่งจุดแปดนี่มันเปอร์เซ็นต์หลอกหรือเปล่านี่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่อ้าว สองกล่องสุดท้ายครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยหลับตาฟังสี่เหียง ได้เพชรครับผม มันคาใจว่ะเฮ้ย เอาไงดี อ่าหมดไปร้อยแปดคูปองแล้วยังไม่ได้เลยอ่ะไปซื้อเลยดีกว่าไหมน้องๆจะได้จบเลยเนาะโอเคว่ะพี่ว่าดวงมันไม่มีแล้วพี่ว่าซื้อเลยดีกว่าเนาะ อ่ะซื้อเลยดีกว่าแต่จะจบจบเดี๋ยวบางทีถ้าเราสุ่มต่อไปถ้าเราเปิดอีกสิบกล่องเนี่ย มันก็เก้าสิบแล้วเมื่อกี้พี่เสียไป ร้อยแปดคูปองแล้วถ้าเรายังไม่ออกอีกอ่ะมันก็จะเสียเยอะไปเรื่อยๆเนาะสำหรับพี่เนาะยอมตัดใจซื้อไปเลยดีกว่าให้น้องๆดู skin ด้วยนะครับผม อย่าลืม กำลังใจด้วยนะน้องๆไปจัดไป อ่ามาแล้วเป็นแพ็คแบบนี้น้องๆดูจากสไตล์แล้วมันน่าจะเปิดแล้วออกมาสอง skin เลยมั้งเปิดไปเลยดีกว่าอ่ะ เฮ้ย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  โอ้โหมาแล้วเอ้ย เอ้ย Lorion เขาเป็นคนชอบเล่นหมากรุกมันเป็น skin ที่เกี่ยวกับหมากรุกอะน้องๆเฮ้ยอย่างเท่อะน้องๆ Lord ivory นะมาก่อนนะโอเคครับผมไปกันต่อเลย อวดเพื่อนไหม เอาโหยมาอีก skin หนึ่งแล้ว Lord Ebony โอ้โห Ebony อันนี้ด้านมืดด้านมืดใครอยากอวดเพื่อนก็อวดไปนะครับผม ไม่อยากอวดก็ไม่ต้องอวดอ่ะโอเคครับผม ก็เท่อะ มีกรอบหรือเปล่า นี่สองอัน มันก็เท่ดีนะ แต่ว่าเขาคิดอะไรอยู่เนาะ Lorion สองตัว โอ <laughs> เคครับ ไม่มีกรอบนะ ไปเดี๋ยวไปดูรีวิวสกินท้ายคลิปกันนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมอื่นๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปรอดูสกินท้ายคลิปกัน จริงๆนะ ถ้าพี่แบบหน้ามืดแล้วพี่สุ่มอีกนะ แบบเกิดอยากจะสุ่มอีกอย่างเงี้ย โห อีกสามสิบกล่องแม่งก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสิบกล่องสองร้อยเจ็ดสิบอ่ะน้องๆ ถ้าสามสิบกล่องไม่ออก ซื้อเอาดีกว่าไหมเนาะ ว่าปะ จะเสียมากเสียน้อยเนาะ ถ้าคนไม่มีดวงอ่ะ ยิ่งเปิดไปก็จะหน้ามืดตามัวได้เอง โอเคครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วมีอีกหนึ่งกิจกรรมน้องๆ ปิดเทอมนี้แจกสกินฟรี ระยะเวลา สิบเก้า กันยาตั้งแต่เมื่อวานนะ ถึง เก้า ตุลาคม อ่ะ ลองกดเข้าไปดูหน่อย รายละเอียดกิจกรรมเป็นไง ปึ๊บ อืม เนี่ยน้องๆ เนี่ย สกินฟรีปิดเทอมเนาะ เราก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆเนี่ย ป่ะ เข้ามาเล่น เห็นไหม สองวัน login สองวันได้ ได้ สี่ ห้าอัน เข้าเล่นโหมด ห้าต่อห้า หรือ สามต่อสาม ก็ได้อีก ห้า อัน นั่นแหละ เราเก็บไปเรื่อยๆนี่มีหลายอย่างเห็นไหม login ปิดเทอม โอ้มีหลายอันเลย เราทำไปเรื่อยๆนะ เก็บไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เอามาแลกตรงนี้ไง สี่สิบ นี่ได้สกิน ถึงมันจะเป็น heroic หรือว่า มันก็คือ heroic นั่นแหละ แล้วก็มี limited สีเขียวเนาะ ก็มาทำ quest กันแล้วก็รับสกินฟรีกันไปนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ไอกิจกรรมปิดเทอมนี้แจกสกินฟรี จะมีเวลาให้ทำดูนะ มันจะคือแบบตามระยะเวลามันอะโอเค อีกหนึ่งกิจกรรมครับผม แหม หลายกิจกรรมจริงๆ กล่องสกิน เห็นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเพียง ร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ลุ้นแจ็คพอต สาม สกิน ระดับ Ultimate Legend แล้วก็ Epic ในราคา ร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง หรือสกินระดับอื่นๆ ก็แค่นั้นแหละ สาม สกิน เขาบอกว่ารอบนี้เห็นไหม สามารถนำสกินกล่อง Epic สาม กล่อง ห้ามเปิดก่อนนะ ต้องคือแบบเอากล่อง สาม กล่องเนี่ย ที่ยังไม่ได้เปิดอะไปแลกเป็น Ultimate ได้ เข้าใจไหม ระยะเวลา ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกห้า ถึง ยี่สิบหก ก็ ก็เวลา หก วันนะ เข้าไปดูกันหน่อย ปึ๊บ หน้าตากิจกรรม อ้าว ทำไม ไม่มีหน้าตา งง ติ๊กเข้าไป โชะ ค้าง อะไรของมึงวะ โอเค เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก็ได้ ไอเทม ราคาไอเทมอะ มาดูตรงนี้ครับ อืม นี่ตรงกล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัปเกรด เข้ามาดู มี โอ้โห มีแจ็คพอตด้วยนะ อ๋อ มันมีแบบกล่องแจ็คพอตด้วยที่เราจะได้ทั้งสาม สามระดับเลยนะ แต่ว่าแจ็คพอต หรือสกิน Ultimate ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะน้องๆ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะ บางกิจกรรมถ้ามันไม่คุ้มก็รอเล่นที่มันคุ้มๆดีกว่านะ แล้วก็ Legend สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Epic หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เวลาพี่เล่นกิจกรรมนี้พี่จะได้เฉพาะกล่อง Epic เท่านั้นเลย สามารถนำ Epic ไปแลกได้ Ultimate สามกล่องน้องๆ ลองคิดดู สามกล่อง ร้อยเก้าสิบเก้า สามกล่อง ถ้าสมมุติเราเราได้ Epic สองกล่องแล้วว่า แล้วเราเสือกไปได้อีกกล่องหนึ่งเป็น Legend อะทำไงอะแลกไม่ได้ดิ ก็มึงก็ต้องซื้ออีกอ่ะเพื่อจะได้ epic สามอันแล้วก็ไปแลกมันก็เท่าไหร่แล้วน่ะร้อยเก้าเก้าสามรอบก็เกือบแปดร้อยคูปองแล้ว หรือว่าพี่แนะนำในทางที่ดีกว่าไหมเอาเก็บคูปองไว้นะแล้วก็ไปรอลดราคาตอน skin มันลดราคาประมาณสี่ร้อยห้าร้อยคุ้มกว่าปะเลือกได้ด้วยอันนี้ถ้าเราได้ ultimate นะเปิดเพื่อลุ้นรับนะ skin ที่คุณยังไม่มีนะเข้าใจไหม แต่ถ้าใครอยากลุ้นก็รวยๆก็อุ้ยพ่อแม่ให้เงินวันเป็นพันลองก็ได้แต่พี่ก็แค่บอกไว้ว่า บางอย่างมันมันเก็บไว้ซื้อดีกว่าไงเนาะกูอยากลุ้นนะโหพี่ผมอยากลุ้นผมอยากได้ skin ไก่สามระดับ ก็ลองดูนะซื้อได้สูงสุดสี่กล่อง แล้วก็ในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบหกเปิดในครั้งเดียวไม่ได้นะ ต้องเปิดทีละกล่องไม่งั้นจะเปลี่ยนเป็นเพชรนะเหมือนที่เขาทำอ่ะ กิจกรรมนี้พี่ต้องบอกว่าพี่ไม่เล่นนะเพราะว่า พี่มี skin epic น่าจะเกือบครบแล้วแล้วก็ skin legend น่าจะครบแล้ว legend อ่ะ ถ้าเปิดมาก็น่าจะเปลี่ยนกลายเป็นเพชรแน่นอนพี่ก็มารีวิวกิจกรรมให้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่พาไปดูหน่อยว่ามันเอาไปแลกตรงไหนนะครับปึ๊บมาดูตรงนี้ แลกรางวัล นี่เห็นไหม เขาเขียนอยู่ว่า สามกล่องแลกเป็นกล่อง ultimate ได้แล้วก็เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ที่คุณยังไม่มีนะครับเราเลือกไม่ได้นะน้องๆนะ เล่นกิจกรรมดูให้มันครบพี่พูดยาวหน่อยแต่ว่าน้องๆดูคลิปไปน้องๆรู้แน่นอนว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ จุดประสงค์ของการทำคลิปของพี่นั่นแหละก็คือคุ้มหรือไม่คุ้มให้น้องๆดู เห็นไหมน้องๆเหมือนที่พี่บอกไหมถ้าน้องๆได้ epic มาสองกล่องแล้วกล่องที่สามน้องๆไปเปิดลุ้นอีกทีมันเป็น legend ไม่ได้นะ legend ก็ต้องเปิดเป็น legend อย่างเงี้ยเหมือนพี่ถ้าซ้ำอย่างเงี้ยมันก็คือ skin ซ้ำก็เปลี่ยนเป็นเพชรนะ น้องก็ต้องเปิดหา epic อีกอ่ะโอเคประมาณนี้ คิดว่าคุ้มหรือเปล่าล่ะนะครับ โอเคครับน้องๆมาอยู่กับ skin ใหม่ของ Lorion นะฮะอันนี้อันนี้น่าเป็น Ebony อ่ะโหดูเท่นะดูแบบดูเปลี่ยนไปของแบบของ skin Lorion เลยมาดูการโจมตีปกติ ฟึบโอ้เป็นการโยนลูกแก้วไปเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันดูมีสีสันกว่าเดิม skill แรก โอ้เป็นหมากรุกอ่ะเห็นป่ะ โยนโยนหมากรุกไปกด อ๋อดึงกลับมาได้อ่ะกด skill แรกแล้วกดอีกทีหนึ่ง กดอีกทีหนึ่งดิ อ๋อไม่ได้ต้องโยนอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ อ๋อดึงกลับมา ปึ๊บปึ๊บโยกโยกอ่าดึงกลับมา skill สอง อ๋อเป็นการฟึบเข้าไปใช่ไหมต้องอย่างนี้ อ่าหูดู skill สอง อ่า skill สองนะน้องๆเฮ้ยสวยว่ะ หืม skin มันสวยอะพี่ว่า เราดูท่า ulti กัน นี่ ulti ulti นี่เป็นเหมือนการยกไง เราต้อง skill สองหรือ skill หนึ่งไปก่อนใช่ไหม skill หนึ่งก่อนแล้วค่อยยกใช่ป่ะ skill หนึ่งนี้ skill สองอีกทีหนึ่งนะนี่ยกยกอ่า โหเสียงมันมีเสียงช็อตด้วยนะนี่ยกยก อืมเสียงช็อตแบบ อ่ะ เราดู skin นี้ไปแล้วอ่ะเราดูท่า warp หน่อย ท่า warp ไม่มีนะเดี๋ยวเรามาดู Ivory กันบ้างแล้วนี้เป็นอีโบ Ebony นะ <laughs> เรียกแล้วงงขออภัยอ่ะเรามาดู skin ทางด้านเนี่ยตอนเราเนี่ยเราเป็นด้านมืดเนาะ ของฝั่งนู้นน่ะเป็นเป็นด้านสว่างอ่ะมาดูด้านสว่างกันบ้างเอฟเฟกต์เป็นยังไงเอาดูอ่ะ ต่างกันไหมลองดูอ่ะ เฮ้ยไปไหน ไออีโบนั่นอีโบนู่น นี่นี่นี่อ่าอ่าดูสี สีก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะเอาจริงป่ะ อันนี้ก็จะดำกว่านิดนึงอ่ะลองดูเนี่ยอ่ะ อ่ะบ้าสีก็คล้ายๆกันอ่ะ เมื่อกี้พี่ยังคิดอยู่เลยถ้าพี่สุ่มออก skin หนึ่งพี่ก็จะไม่เอาอีก skin หนึ่งนะพี่ก็ว่ามันคล้ายๆกันดูดิ สีมันก็ไม่ต่างกันมากอ่ะยก อ้าวแม่ มันก็เหมือนแค่คนละสีอะสวยๆใช่ไหม แต่ก็ซื้อแพ็คไปดีกว่า ซื้อแพ็คก็ได้สองอันอ่ะนะน้องๆ กิจกรรมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับดูตามความเหมาะสมแล้วกันซื้อหรือสุ่มคุ้มกว่ากันนะ <laughs> อ๋อฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ก็ได้ skin แหละแต่ว่าก็เสียนะบาง skin ก็ไม่ได้อยากได้ไงแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่พี่ต้องมารีวิวให้น้องๆดูนะครับ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับอยากให้พี่มีรายได้ในการทำคลิป เขาเรียกว่าไม่ใช่มีรายได้หรอกเรียกว่ามีเงินเข้ามาสนับสนุนในการทำคลิปเนาะเพราะว่าทุกเดือนพี่ก็ไม่เคยได้ได้กำไรจากการทำคลิปอยู่แล้วเข้าเนื้อทุกเดือนนะแต่ก็ไม่เป็นไรพี่จะมาทำให้น้องๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมตั้งใจเรียน พี่บอกเหตุผลไปแล้วใช่ไหมว่าพี่ทำไมไม่ทำคลิปเมื่อคืนนะพี่ไม่สบายพี่กินอาหารไปแล้วอาหารเป็นพิษเนาะ พี่แบบไม่มีร่างกายเรี่ยวแรงมากเลยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสบายสบายสบายเรา สไตล์เราสปายเราเดี๋ยวไว้เดี๋ยวพี่จะทำเพลงเพลงของช่องบ้างดีกว่าอีอี มีน้องๆถามว่าครบ เก้า เก้าพัน เก้าพัน sub มีแจกกิจกรรมไหมครับ เออพี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอให้ครบหมื่นก่อนดีกว่านะแต่พี่จะมาแบบแจกกิจกรรมใหญ่แล้วกันนะถ้าครบครบครบหมื่นเนาะแต่ไม่รู้จะครบหรือเปล่าต้องรอให้มันไปทีละขั้นทีละตอนเนาะพี่ก็ไม่โลภหรอก <laughs> ค่อยๆไปช่องเราได้มาถึงขนาดนี้ก็โอเคละมีคน รักพี่แค่คนสองคนสิบคนร้อยคนพี่ก็ดีใจแล้วนี่เป็นพันคนขนาดนี้ เนาะขอบคุณมากครับผมที่รักกันนะฮะใครที่ชอบสไตล์การทำคลิปแบบกึ่งกึ่ง stream ก็ฝากติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ ช้าเลยบ้างเร็วบ้างเนาะขออภัยนะฮะ เจอกันคลิปหน้า โอ้โหเท่มาก นี่ถ้าพี่ใจร้อนนะถ้าพี่ไปเปิดอีกห้าสิบกล่องพี่อาจจะไม่ได้ skin ก็ได้เนาะพี่ซื้อเลยดีกว่ายอมแบบตอนแรกคิดอยู่เอ้ยกูมันดวงเรามันสิบกล่องแหละปกติถ้าพี่สุ่มไม่ออกสิบกล่องมันก็ ก็ไม่ออกแล้วไงอุตส่าห์ให้โอกาสเพิ่มเป็นสิบสองกล่องก็ยังไม่ออกอีกอ่ะไหนเมื่อมันไม่ออกแล้วเราก็ซื้อไปเลยดีกว่าจบ เพราะว่าพี่เคยสุ่มเยอะกว่าซื้อน่ะดวงเราไม่มีด้วย ตั้งใจเรียนนะครับเด็กๆพักเรียนก็ค่อยมาดูคลิปพี่เนาะแล้วก็โควิดยังไม่ไปไหนดูแลสุขภาพใส่มงใส่แมสฉีดแอลกอฮอล์เวลารับประทานอาหารด้วยนะล้างมือให้สะอาดนะครับ เจอกันคลิปหน้าสบายสบาย สไตล์แฮแฮ <laughs> ถือว่าวันนี้ได้สอง skin เนาะ